สวัสดีครับ วิดีโอนี้มาพบกับเมนูข้าวผัดน้ำพริกนรกหมูสวรรค์นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ เช่นเดิมนะครับ ใส่น้ำมันพืชนะครับ ประมาณ สิบห้ากรัมก่อนนะครับ เริ่มต้น คนน้ำมันให้ทั่วสักนิดนะครับ ป้องกันการติดกระทะนะครับ เมื่อเริ่มร้อนก็ใส่ไข่นะครับ หนึ่งฟอง ใส่ข้าวตามลงไปนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบกรัมนะครับ ใส่ตอนไข่หมาดๆนะครับ ใส่แครอทนะครับ สิบกรัม หอมใหญ่ ยี่สิบกรัมนะครับ ใส่น้ำพริกนรกนะครับ ตามลงไปนะครับ ช้อนโต๊ะนะครับ สามารถใส่ได้ หนึ่งช้อนโต๊ะถึง หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบปริมาณความเผ็ดของเพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าทำขายเนี่ยผมก็แนะนำสักประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะแล้วกันนะครับ ให้มันแค่พอออกเผ็ดก็พอ ปรุงรสชาตินะครับ ด้วยซอสปรุงรสนะครับ ห้ากรัม น้ำปลานะครับ ห้ากรัมหรือ หนึ่งช้อนชานะครับ สูตรนี้ผมลดเกลือลงนะครับ เพราะว่าใช้น้ำปลาทดแทนนะครับ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชานะครับ ห้ากรัม ใส่ผงปรุงรสนะครับ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา พริกไทยนะครับ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ต้นหอมนะครับ ห้ากรัม ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ข้าวผัดนรก เวลาเสิร์ฟเนี่ย ผมจะเสิร์ฟแยกกับตัวหมูสวรรค์นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งหมูสวรรค์หรือหมูแดดเดียวนะครับ วางไปข้างๆกับข้าวผัดนะครับ ทานคู่กันแล้วก็มีผักแหนมจะเข้ากันแล้วก็อร่อยมากนะครับ ตัวสูตรของหมูสวรรค์เนี่ยเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ที่ช่องคำบรรยายนะครับ เมนูข้าวผัดน้ำพริกนรกหมูสวรรค์นะครับ สามารถทำทานเองหรือว่าทำทานในครอบครัวหรือทำขายเป็นอาหาร เดลิเวอรี่ ได้นะครับ ตัวหมูเนี่ยเสิร์ฟได้ทั้งหมูสวรรค์หรือจะเปลี่ยนเป็นหมูแดดเดียวธรรมดาทั่วไปก็ได้นะครับ เมนูนี้นี่รสชาติเข้มข้นนะครับ น่าทานอร่อยถูกปากแน่นอน ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง chefsdan ด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับอาหารหรือว่าระบบธุรกิจอาหารอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามหรือพูดคุยกันได้นะครับผม ผมจะเข้ามาตอบคำถามทุกคำถามเลยนะครับทุกคน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ